ดีค่ะ
ไป Pattani ค่ะ ไปเยี่ยมบ้านใหม่ของญาติญาติเราค่ะ เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว
เรากำลังจะไป Pattani ไปบ้านคุณน้า
วันนี้วันอะไรวันนี้วันเดียวที่ไหนวันเดียวที่
วันนี้วันรายอที่สอง
เป็นวันที่จะต้องไปเยี่ยมญาติ
ใช่
อ่า เราจะไปไหนวันนี้
วันนี้เราจะไป Pattani กันค่ะ
ไป Pattani กันมี
โสดทางนั้นเลยนะคะห้าคนเป็นรถคันสาวโสดบวกได้นะคะ
หน้าตาไม่ค่อยเท่าไหร่ที
อย่าบูลลี่
เดินทางต่อกันเลย ไปกันเลยค่ะ ถึงแล้ว นะคะถึงแล้ว อ่าบ้านน้องสาวนะคะเพิ่งสร้างบ้านเสร็จวันนี้รายอที่สองเราก็เลยมาเยี่ยมบ้านน้องสาวนะคะ เป็นเจ้าของเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน สลามอะลัยกุมอายายา
สวัสดีค่ะนี่คือบ้านใหม่ของพี่สาวเราเอง
อ่าสวยไหมสวยไหม
เออสวยไหมก็ไม่รู้นะคะแต่
ยังยังไม่เสร็จนะคะของยังจัด
แต่เพิ่งย้ายมาอยู่นะคะอาจจะไม่เรียบร้อยเลยมาก
ที่จัดมากนางจัดเต็มปักปี โหนี่หลับสลับ กว้างกว้างกว้าง เออ แต่ละคนก็มาสำรวจบ้านนางนะคะ นางเพิ่งบ้านสร้างบ้านเสร็จ แต่ยังจัดของยังไม่เสร็จ
นี่ร้านชาบูร้านชาบูได้นะ
อืม แต่แต่แต่ผ้าม่านผ่านนะผ้าม่านอ่ะผ้าม่านผ่าน ผ้าม่านผ่าน ได้เปิดได้เปิดได้ โอ้มีเปิดได้โอ้มีมีโอ้
ไม่คือคือเราดูได้ตอนนี้ไงใช่ไหม
อันนี้แหละ
อ่าอ่า
คฤหาสน์หลังใหม่นะคะ
เออกว้างวนกว้างมากเลยเออไม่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 เคยขึ้นไม่เคยขึ้น
มาน่าอยู่น่าอยู่ แต่แต่แต่ แต่มันนิดนึง โอเคโอเคสวยสวยสวย คุณก็สำรวจบ้านแล้วเราไปกินข้าวก่อนก่อน นะอ่ะสาวสวยนำหน้าไปสาวสวย
อะไรนะคิดคลีนอะไรคิดแซมคิดแซมคิดแซมแอนอีท
โอ้ยัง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 เอาดีเด็ดดีดีเด็ดดีดีเลย เออเอาเอาเอาตะกร้าได้ได้หลายลูกอยู่อ่ะเราไปทำน้ำจิ้มกัน อืมน้ำปลาหวานนะคะวันนี้เรามาเจอบ้านน้องสาวนะคะ มีน้ำปลาหวาน อืมนี่คุณยายคุณยายกำลังแกะ คุณยายกำลังทำมะม่วงอยู่นี่ตอนคุณยายอันนี้มีกัน
กะคือโมซูเกะไอ
อืม
ที่เก็บตามบ้านริมบ้าน
อ่าเก็บตามบ้านนี่มะม่วงมาจากไหนนี่มะม่วงนี่
แถวนี้แหละ
อ่ามีคนให้มานะเห็นไหมวิถีชุมชนชนบทเนี่ยมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อันนี้อร่อยนะอร่อยนะเนี่ยมาดูมาดู อืม อร่อยอร่อย เอาเรื่อง เรามาชิมอันที่เป็น อืม เราลองมาชิมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ น้ำปลาหวานเจ้าของบ้านทำเองอร่อยมาก เป็นการกินข้าวที่เสียงดังที่สุดนะคะ
แล้วก็วุ่นวายที่
เนอะสนุกสนาน
วุ่นวายจนรู้สึกอิ่มแล้ว
อืม โครงการในเมืองอะไรนะ
ป่าในเมืองเป็นหอดูนก
ป่าในเมือง
เป็นหอดูนก
ใช่
อันนี้ก็เราจะมาชมเรื่องเอ่อเกี่ยวกับโครงการป่าในเมืองจังหวัด Pattani สวนป่าประชารัฐเพื่อความสุขของคนไทย ท้องที่หมู่ที่หนึ่งตำบลรูสามีแลอำเภอเมืองจังหวัด Pattani เนื้อที่ห้าร้อยยี่สิบห้าไร่ นี่ทุกคนก็เดินไปนะคะ ก็จะเป็นผาป่าพลุนะคะแต่ว่าเป็นช่วงหน้าร้อนก็เลยไม่มีน้ำนะคะ
ลานนกกระยางหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นช่วงเย็นๆอ่ะลมมันจะดีไง
อ่าก็ไปเล่นทะเลตอนตอนเย็นแล้วกัน
แต่ว่าเราไม่มีเวลาเราก็เลยมาเวลานี้
เออเราชอบเที่ยวอะไรตอนเที่ยงวันนะคะ
ทำยำสเปะคือ
อ่าเขา
จะมีเฉพาะรุสมิแลกับบานาเท่านั้นนะ
เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ
สเปะภาษาไทย
ต้นสเปะเหรอ
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อภาษาถิ่นก็คือต้นสเปะ ยำอร่อยมากนะคะ
กาบูสเปะคืออาหารเรียกชื่อ
มี อืมกาบูสเปะ
คือเหมือนกับว่าถ้ามีงานเลี้ยงของบานบานาเนี่ยตำบลบานาเนี่ยจะต้องมีอาหารนี้ไม่มีแสดงว่าไม่ใช่บานา
อ่า มันจะมีเฉพาะถิ่นใช่ไหมที่นี่ เต็มไปหมดเต็มไปหมดนะคะเนี่ย
ถ่ายรูปเลยนะไม่ได้สักรูปเลย
ตอนนี้เราจะไปที่ศาลาหอดูดาวก่อนนะคะ
หอดูนกหอดูนก
หอดูนกนะคะไม่ใช่หอดูดาว เด็กๆอยู่บนหอตอนนี้
ตามมาเลยค่ะ แมงผู้เยอะมาก ได้
มีศาลาพักอยู่หลายๆอันอยู่ ก็ถ้าตอนเย็นๆเนี่ยอาจจะเริ่มตอนนี้เราเที่ยงวัน ตรงพิกัด พื้นดิน แห้งจนแตกระแหงเลย อันนี้ชั้นที่หนึ่ง อันนี้เป็นชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สอง เราจะเห็นวิว โน วิวทะเล เอ๊ะสวยนี่ตรงนี้สวย ก็จะขึ้นชั้นที่สามนะคะ อันนี้เคยมาแล้วเหรอ ฮะ อันนี้ก็โซน ทางเดิน เอ อากาศเย็นไหมข้างบนอากาศเย็นเนาะ อ่า อันนี้ชั้นที่สี่ ถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ นี่ก็คือจุดสูงสุดของหอดูนกนะคะ หรือว่าศาลาดูนกนะคะ ก็เป็นจุดสูงสุดนะคะ เรามาดูซิว่าวิวจะสวยขนาดไหน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Ini tak เด้โอ้ฉลาดอย่างนี้แม่นี่ นี่ก็ทะเล ทีนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ ทางเดิน ไหนนะคะ วิวสวยมากเลย อากาศเย็นสบายนะคะ เพราะว่า ก็ถ้าร้อนๆก็หลบในศาลาก็ อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก แต่ถ้ามาจ้างวันนี้ต้องมีต้องมีร่มเนาะ ต้องมีร่มนะคะ เพราะจะร้อนมาก ถ้าว่ามาตอนเย็นไม่เป็นไรก็จะสบาย นี่จะเป็นทะเลโคลนนะคะ ก็จะมีคนหาปูหาปลาอยู่นะคะ จะมีคนหาปูหาปลา อ่า เด็กๆนะคะ เด็กๆ โอ้โห เดินมาละ เดินมาละ คุณยายกำลังเดินมาเลยนะคะ คุณยายก็เดินมาเลย กำลังเดินมาอยู่เลย นะคะ มันก็ไกลใช้ได้นะคะ ถ้ามีร่มนี่ก็จะไม่ร้อนมาก ถ้าอากาศตอนเย็นจะสบาย
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เมืองป่าไม้ป่าในเมือง ป่าในเมืองนะคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศของป่าในเมืองนะคะ ก็อยู่หลัง หลัง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขต Pattani นะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายรูปเช็คอิน แล้วก็ พามาดูวิวสวยๆให้ทุกคนดูอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะนี่นะคะ นี่ ถ้าใครถ้าใครสนใจที่อยากมานะคะ ก็มาได้ที่หลังมอ Pattani ค่ะ
ถ้าสมมติว่าจะจะเอาจะชมบรรยากาศจะอยู่แบบเออสงบสงบที่นี่เหมาะนะคะ
เอ่อวิวก็สวย
แต่ใช่ แต่ว่าแนะนำมาช่วงเย็นก็คือเวลาเนี้ยมันจะดี แต่ถ้าอย่างพวกเราเนี่ยมาผิดเวลานิดนึงมันก็จะร้อนมันก็จะอบอ้าวหน่อยๆ
อ่า อ่าอ่า
เนาะ แต่ตอนนี้มีแค่พวกเรานะ
แต่ลมดี อ่า
ถ้าเป็นไปได้ก็ชวนเพื่อนๆมันคนเดียวก็อันตรายเนาะไม่ไม่ไม่ดี
อ่า เออ เราได้เวลาเดินทางกลับนะคะ เด็กๆเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้เราลงแล้วนะคะ เนี่ย คุณยายก็ลงแล้ว คุณยายเดินดีๆ คุณยาย มามาเลยค่ะ กำลังจะกลับ จ้า เราได้สัมภาษณ์สาวๆแล้วความรู้สึกของสาวๆ แล้วก็ได้รู้ข้อมูลนะคะ วันนี้เราก็ได้เวลากลับแล้ว เพราะว่าเราอยู่กันตั้งสามเกือบสามชั่วโมงนะคะ เราก็จะไปเดินทางต่อไปเที่ยวที่อื่นไปไหนนั้น ตามมาเลยค่ะว่า ตอนต่อไปจะไปเที่ยวกันที่ไหนกับบ้านนีโมลีโมโฮวันสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย